ยุโรปซื้อ LNG จากจีน แม้ว่าราคาจะสูงกว่าตลาดก็ตาม ทั้งนี้เพื่อหนีเอาตัวรอดจากรัสเซีย ตั้งแต่ช่วงปลายเดือนสิงหาคมที่ผ่านมานะครับ มีรายงานว่าประเทศในสหภาพยุโรปหรือว่า อี ยู เนี่ยได้เพิ่มปริมาณการกักตุนก๊าซธรรมชาติเหลวหรือว่า LNG จากประเทศจีน จีนเองนะครับเป็นผู้ซื้อก๊าซ LNG รายใหญ่ที่สุดของโลก แต่ขณะเดียวกันนะครับก็ได้ขายต่อ LNG ส่วนเกินที่เกินมาจากความต้องการในประเทศให้กับชาติยุโรป สาเหตุนะครับเพราะว่าส่วนหนึ่งเนี่ยจีนเองเนี่ยยังใช้มาตรการป้องกันโควิด แล้วก็มีการล็อกดาวน์ในประเทศอยู่ ทำให้การใช้พลังงานในประเทศเนี่ยลดลงมามากกว่าปกติ ขณะที่สหภาพยุโรปนะครับก็จำใจที่จะต้องซื้อ LNG จากจีน แม้ว่า LNG จากจีนเนี่ยจะมีราคาสูงกว่าตลาดมากก็ตาม สาเหตุนะครับก็เพราะว่ายุโรปเนี่ยต้องกักตุนพลังงานเพื่อที่จะเอาตัวรอดในฤดูหนาวที่กำลังจะมาถึงนี้ หลังจากที่รัสเซียนะครับได้เริ่มการลดการส่งก๊าซให้กับยุโรป ทั้งนี้นะครับเพื่อเป็นการตอบโต้มาตรการที่ยุโรปเนี่ยคว่ำบาตรรัสเซียในหลาย ๆ ด้าน โดยโจโวกรุ๊ปนะครับผู้ค้า LNG ของจีนนะครับได้เปิดเผยว่าได้มีการขายต่อก๊าซ LNG เนี่ยให้กับผู้ซื้อในยุโรป ขณะที่ตัวซีโนเปกกรุ๊ปนะครับซึ่งเป็นผู้กลั่นน้ำมันรายใหญ่ที่สุดของจีนเนี่ยก็รายงานผลประกอบการเมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมาว่าบริษัทเนี่ยได้ขาย LNG ส่วนเกินในตลาดต่างประเทศเช่นกัน มีการประมาณการกันนะครับว่าปริมาณ LNG ที่จีนจะขายต่อในช่วงครึ่งปีแรกของปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ยน่าจะเกิน สี่ ล้านตัน หรือว่าราว เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของการนำเข้า LNG ทั้งหมดของยุโรป ขณะที่ข้อมูลของบริษัทวิจัย Kpler ระบุว่าในช่วงครึ่งปีแรกของปี สองพันยี่สิบสอง นะครับยุโรปเนี่ยนำเข้า LNG เพิ่มขึ้นถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับปีที่แล้ว อย่างไรก็ตามนะครับ นักวิเคราะห์เนี่ยก็เตือนว่าสหภาพยุโรปเนี่ยจะพึ่ง LNG จากจีนได้อีกไม่นาน เพราะว่าหลังจากที่จีนเนี่ยเริ่มคลายมาตรการล็อกดาวน์นะครับ กิจกรรมทางเศรษฐกิจของประเทศเนี่ยก็จะกลับมาคึกคักอีกครั้ง ซึ่งจะทำให้ความต้องการพลังงานเนี่ยกลับคืนมาด้วย และจีนเองนะครับก็จะไม่มีพลังงานส่วนเกินที่จะมาขายให้กับยุโรปอีกต่อไปคำถามก็คือยุโรปนะครับจะเอาตัวรอดจากสถานการณ์นี้ได้อย่างไร หรือจะต้องหันกลับไปคืนดีกับรัสเซียโดยไม่สนใจคำคัดค้านของนาโต้ก็คงต้องติดตามดูกันต่อไปสำหรับเรื่องต่อไปนะครับ ห้ามขายชิปให้จีน เมื่อสหรัฐสั่งห้าม NVIDIA และ AMD ห้ามส่งออกชิปคุณภาพสูงให้กับบริษัทจีน เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมที่ผ่านมานะครับ บริษัท NVIDIA Corp ผู้ผลิตชิปรายใหญ่นะครับของสหรัฐเนี่ยได้ออกมาแถลงการณ์นะครับว่าทางการสหรัฐนะครับได้สั่งห้ามบริษัทเนี่ยไม่ให้ส่งออกชิปที่ใช้ประมวลผลสำหรับทำ เอ ไอ หรือว่าปัญญาประดิษฐ์นะครับสองตัว สองรุ่นนะครับไปยังประเทศจีน โดยชิปสองตัวนั้นนะครับก็คือรุ่น เอ หนึ่งร้อย แล้วก็ เอช หนึ่งร้อย ซึ่งเป็นชิปที่มีคุณภาพสูงของ NVIDIA นะครับการขยับเพื่อกีดกันการค้าครั้งนี้ของสหรัฐนะครับจะส่งผลต่อจีนเนี่ยไม่น้อยเลย เพราะว่าเทคโนโลยีชั้นสูงของจีนอย่างเทคโนโลยีการแยกแยะ การจดจำภาพแล้วก็คำพูดเนี่ยต้องใช้ชิปประมวลผลขั้นสูง ซึ่งการสั่งห้ามของสหรัฐครั้งนี้นะครับจะส่งผลกระทบต่อธุรกิจของจีนอย่างหนักแน่นอนครับ การประกาศบังคับใช้กฎหมายดังกล่าวนะครับทำให้หุ้นของ NVIDIA เนี่ยร่วงลง หกจุดหกเปอร์เซ็นต์ ขณะที่หุ้นของคู่แข่งสำคัญอย่าง AMD หรือว่า Advanced Micro Device เนี่ยก็ลดลง สามจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เช่นกัน เพราะว่าบริษัท AMD เองนะครับก็ถูกห้ามส่งชิปรุ่น เอ็ม ไอ สองห้าศูนย์ ไปยังประเทศจีนเช่นเดียวกัน ขณะที่ NVIDIA Corp นะครับก็ออกมายอมรับนะครับว่าการห้ามส่งออกชิปดังกล่าวเนี่ยอาจจะขัดขวางกระบวนการพัฒนาชิปปัญญาประดิษฐ์ เอช หนึ่งร้อย ซึ่งถือว่าเป็นเรือธงของบริษัท แต่ทางบริษัทเองนะครับก็ยอมรับและก็เข้าใจเหตุผลของทางการสหรัฐที่ระบุว่าเพื่อป้องกันไม่ให้ผลิตภัณฑ์ถูกนำไปใช้ในการทหารของจีนเช่นกัน ขณะที่กระทรวงพาณิชย์ของสหรัฐนะครับยังไม่ออกมาเปิดเผยเพิ่มเติมว่าจะมีชิปรุ่นใดหรือว่าเทคโนโลยีอะไรบ้างที่ถูกห้ามส่งออกไปยังจีนอีก เพราะว่าปัจจุบันนะครับยังอยู่ในขั้นตอนการทบทวนนโยบาย แต่ทั้งหมดนี้นะครับกระทรวงพาณิชย์สหรัฐก็ย้ำว่าเป็นไปเพื่อปกป้องความมั่นคงและผลประโยชน์ด้านนโยบายต่างประเทศของสหรัฐอเมริกา การขยับครั้งนี้ของสหรัฐนะครับถือว่าเป็นอาวุธสำคัญที่สหรัฐเนี่ยหวังจะชะลอการพัฒนาระบบ เอ ไอ แล้วก็เทคโนโลยีด้านดิจิทัลของจีนไม่ให้ก้าวล้ำขึ้นไปอีก ซึ่งทางสหรัฐเองนะครับก็คงหวังว่าถ้าทำสำเร็จเนี่ยจีนจะไม่สามารถส่งออกอุปกรณ์เทคโนโลยีขั้นสูงสู่ตลาดโลกได้ จะทำได้เพียงก็แค่ส่งเทคโนโลยีที่ใช้ชิปในระดับกลางและก็ระดับต่ำเท่านั้น และนั่นจะทำให้อุปกรณ์เทคโนโลยีของบริษัทสหรัฐได้เปรียบจีนอีกครั้งในเวทีโลก สำหรับเรื่องต่อไปนะครับ อิสราเอลออกกฎเข้ม ชาวต่างชาติที่มีคู่รักเป็นชาวปาเลสไตน์ในเขตเวสต์แบงก์ต้องรายงานสถานะความสัมพันธ์ต่อกองทัพอิสราเอล รัฐบาลอิสราเอลนะครับเพิ่งออกกฎข้อบังคับใหม่ว่าชาวต่างชาติที่มีความสัมพันธ์เชิงชู้สาวกับชาวปาเลสไตน์ที่อาศัยอยู่ในเขตเวสต์แบงก์ซึ่งเป็นพื้นที่ยึดครองของอิสราเอลเนี่ยจะต้องแจ้งข้อมูลโดยละเอียดต่อกระทรวงกลาโหมของอิสราเอลหากว่าความสัมพันธ์นั้นเริ่มจะจริงจังเช่นว่าวางแผนจะอยู่ด้วยกันมั่นหมายหรือว่าแต่งงานกัน โดยข้อบังคับนี้นะครับจะมีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ ห้า กันยายน สองห้าหกห้า เป็นต้นไป เอกสารข้อบังคับดังกล่าวนะครับระบุว่าชาวต่างชาติซึ่งรวมถึงลูกหลานของชาวปาเลสไตน์ที่อาศัยอยู่ต่างประเทศ ที่แม้ว่าจะจดทะเบียนสมรสกับประชาชนที่มีถิ่นฐานในเขตเวสต์แบงก์ก็จะไม่สามารถขอวีซ่าเมื่อเดินทางมาถึงอิสราเอลได้อีกต่อไป พวกเขานะครับจะต้องยื่นคำขออนุญาตเข้าเมืองล่วงหน้าอย่างน้อย สี่สิบห้า วัน นอกจากนี้นะครับยังมีข้อกำหนดเพิ่มเติมสำหรับคู่รักที่พบรักกันที่อิสราเอลว่า ถ้าความสัมพันธ์เริ่มขึ้นหลังจากที่ชาวต่างชาติมาถึงอิสราเอลแล้ว ต้องแจ้งเจ้าหน้าที่กิจการพลเรือนของปาเลสไตน์หรือว่าโคแกปอย่างเป็นลายลักษณ์อักษรภายใน สามสิบ วัน นับจากวันที่เริ่มต้นความสัมพันธ์นั้น นอกจากนี้นะครับคู่รักเนี่ยจะต้องแจ้งสถานะการเป็นคู่รักกับทางการภายในเวลา เก้าสิบ วัน ซึ่งหากไม่มีการดำเนินการแจ้งภายในระยะเวลาที่กำหนดจะถูกเนรเทศทันที ทั้งนี้นะครับชาวต่างชาติจะต้องเดินทางออกจากอิสราเอลเนี่ยหลังจากอาศัยอยู่แล้ว ยี่สิบเจ็ด เดือน และห้ามเดินทางกลับเข้ามาอย่างน้อย หก เดือน หลังจากที่กฎดังกล่าวออกมานะครับได้สร้างความกังวลใจต่อคนที่มีคู่รักหรือว่าคู่สมรสเป็นชาวปาเลสไตน์เป็นอย่างมาก รวมไปถึงสหภาพยุโรปเองนะครับก็กังวลเกี่ยวกับเรื่องกฎดังกล่าว ที่จะสร้างปัญหาให้กับนักศึกษานะครับที่ไปเข้าโครงการแลกเปลี่ยนที่มหาลัยปาเลสไตน์ จนคณะกรรมการของสหภาพยุโรปเนี่ยต้องออกแถลงการแสดงความกังวลในเรื่องดังกล่าวนี้ ด้านองค์กรสิทธิมนุษยชนอย่าง Right to Enter นะครับได้ออกมาวิจารณ์นโยบายดังกล่าวของอิสราเอลว่าเป็นการแบ่งแยกผู้คน แล้วก็สร้างปัญหาให้กับคู่สมรสชาวต่างชาติ ซึ่งสุดท้ายแล้วเนี่ยอาจนำไปสู่การที่พวกเขาเนี่ยต้องถูกแยกออกจากครอบครัวที่อยู่ในเขตเวสต์แบงก์ก็เป็นได้ แน่นอนครับว่าหลังจากนี้เนี่ยคงไม่ใช่มีแต่สหภาพยุโรป แต่หลายประเทศนะครับโดยเฉพาะประเทศในเขตอาหรับเนี่ย น่าจะเริ่มแสดงความไม่พอใจต่อนโยบายของอิสราเอลที่ทั้งควบคุมแล้วก็กีดกันชาวปาเลสไตน์กับคู่รักและก็คู่สมรสชาวต่างชาติ เพียงเพราะหวาดกลัวว่าจะควบคุมประชากรในเขตเวสต์แบงก์ไม่ได้ ซึ่งอิสราเอลนะครับก็คงไม่ฟังคำเรียกร้องจากประเทศอาหรับอยู่แล้ว แต่หากว่าเป็นสหรัฐอเมริกาหรือว่าสหภาพยุโรปล่ะ ก็ต้องดูกันต่อไปนะครับว่าอิสราเอลเนี่ยจะยอมผ่อนคลายกฎดังกล่าวหรือไม่